ในการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้เรียนในวิชานี้นะครับ จะมีซอฟต์แวร์หลายตัวที่เราจำเป็นต้องติดตั้งเพื่อให้รันตัว Flutter ขึ้นมาเขียนโปรแกรมได้ ทีนี้ในวิดีโอเนี่ยก็แยกออกเป็นหลายส่วน เพื่อไม่ให้วิดีโอยาวเกินไปนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอในส่วนแรกที่จะอธิบายเกี่ยวกับการติดตั้ง Visual Studio Code หรือว่าครูจะเรียกว่า VSC หรือ VS Code นะครับ และในช่วงท้ายของวิดีโอเนี่ยก็จะพูดถึงการติดตั้งตัว Flutter SDK และเมื่อทำเสร็จแล้วจะมีวิดีโอถัดไปที่จะพาไปติดตั้งชิ้นส่วนอื่นต่อไปนะครับ จนกว่าจะใช้งานได้ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์อักษร 3 ตัว VSC นะครับหรือใครจะพิมพ์คำว่า VS Code ก็ได้แล้วก็คลิกลิงก์ตามไปครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกว่าจะติดตั้งลงไปในระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ เราใช้ Windows เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงช่อง Windows นะครับ รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็คลิก Open File ขึ้นมา สำหรับ path ในการติดตั้งครูก็จะใช้ค่า default ของเขานะครับ ส่วนถ้าใครมีเนื้อที่ไม่พออาจจะเอาไปไว้ในไดรฟ์ D ก็ได้ ในหัวข้อนี้ครูก็จะเลือกสร้างไอคอนบน Desktop แล้วก็เลือก Add Open with ทั้ง 2 หัวข้อนี้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ จากนั้นเราก็กด Install ได้เลย ตัว VS Code เนี่ยติดตั้งง่ายนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง Flutter ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ในช่อง URL เราพิมพ์คำว่า flutter.dev ลงไป ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในหัวข้อ Getting Started เนี่ย ให้เรากด Install ตรงนี้ให้เลือก Android นะครับ และหัวข้อนี้ให้เลือก Download and Install ตรงนี้ก็จะมี Flutter for Windows นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Stable Edition เนาะ ส่วนตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขเวอร์ชันนะครับ ให้เราคลิกเพื่อที่จะดาวน์โหลดลงมาก่อนนะครับ ขนาดของไฟล์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้เวอร์ชัน 3.32.5 ก็จะมีขนาด 1.6 GB ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะไม่กด Open File นะครับ เพราะว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานั้นเนี่ยจะมีนามสกุล .zip นะครับ ซึ่งมันจะมีการบีบอัดข้อมูลมา เราจะกดไปที่ Show in Folder นะครับ ที่เขาดาวน์โหลดมาเก็บไว้ตรงไหนนะครับ สำหรับตัว zip ไฟล์นะครับ แนะนำว่าให้ extract โดยการใช้ซอฟต์แวร์ extract นะครับ อย่างเช่น WinRAR หรือว่า WinZip ดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้ Windows ทำการ extract ออกมาเนี่ย บางครั้งจะมีปัญหาคือ extract บางไฟล์ออกมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยง แล้วก็ใช้โปรแกรมอย่างที่บอกเนี่ย WinZip ก็ได้หรือว่า WinRAR ก็ได้นะครับ ในการ extract มันจะทำการ extract ออกมาได้ครบนะครับ หลังจากที่ extract ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการย้ายโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์ Flutter เนี่ยไปไว้ในตำแหน่งที่เขาแนะนำ ให้เราทำการ cut ซะก่อนนะครับ แต่เราไปดูว่าเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการย้ายไปไว้ในตำแหน่งอะไรนะครับ ในคำแนะนำเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยย้ายโฟลเดอร์ Flutter เนี่ยนะครับไปไว้ใน user แล้วก็ username นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับเป็น dev ขึ้นมา แล้วค่อยเอา Flutter ไปวางนะครับเดี๋ยวเราทำตามนี้นะครับ ทีนี้ในใบงานเนี่ยครูก็จะให้บันทึกค่าต่างๆ ที่เป็นคำถามอยู่ในใบงานนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนทดลองตามใบงานแล้วเนี่ยก็บันทึกลงไปตามนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในไดรฟ์ C ของคอมพิวเตอร์แต่ละคนนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ user แล้วก็จะเป็นชื่อ user ที่คุณใช้อยู่ ตรงนี้ของครูก็จะเป็นชื่อครูนะครับ wudthipong ทีนี้เราจะสร้างโฟลเดอร์ย่อยลงไปตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ชื่อ dev ใส่แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ถ้านักเรียนคลิกตรงช่อง address bar เนี่ย ก็จะเป็นชื่อตามนี้นะครับ เราจะย้ายโฟลเดอร์ Flutter เนี่ยลงมาตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ถูกแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีไฟล์อยู่เยอะเลยนะครับ ที่เราย้ายมา เดี๋ยวเราดูสักนิดนึงนะครับว่า ใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ละเวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะวันที่บันทึกคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อที่อยู่ใกล้เคียงกับ3จิกนะครับ เราก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้อง ไปอัปเดต path ของ Windows เพื่อที่จะให้เจ้าตัว Windows เนี่ยหาโปรแกรม Flutter เจอในเวลาที่เราต้องการเรียกใช้ เราจะต้องเข้าไปแก้ path ภายใน environment variable ตรงนี้นะครับ วิธีการให้คลิกลงไปในช่อง Search พิมพ์ env นะครับ แล้วก็กด Open ขึ้นมา จากนั้นคลิกลงไปในหัวข้อ environment variable ตรงนี้ก็จะมีกรอบสำหรับกำหนดค่าตัวแปรนะครับสำหรับ user variable กับ system variable นะครับ มีอยู่ 2 ค่าด้วยกัน สำหรับในคำแนะนำเนี่ย เขาให้เรากำหนดค่า user variable นะครับ ลงไปโดยการนำเอา path dev flutter bin เนี่ยเอามาใส่ในนี้นะครับทีนี้วิธีการเนี่ยให้เราดับเบิลคลิกที่ช่อง path ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องใส่ path ลงไปต่อท้ายบรรทัดที่ว่างๆอยู่นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนอาจจะมี path ตรงนี้อยู่เยอะนะครับ เราก็หาที่ว่างๆ แล้วก็ดับเบิลคลิกใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เราจะใส่เนี่ยคือข้อมูลอะไร ก็คือข้อมูล path ของ Flutter ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปใน Flutter แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในช่อง bin นะครับ เราจะ Copy path ตรงนี้มา Copy นะครับ ไม่ใช่ cut นะ Copy นะ เสร็จแล้วย้อนกลับมาที่ environment นะครับ ดับเบิลคลิกครั้งหนึ่งที่ช่องว่างๆ แล้วก็ paste ลงไป นะครับ กด enter ครับ และเขายังบอกอีกว่าเราต้องคลิก move up ขึ้นไปนะครับ move up ขึ้นไป นะครับ ให้มันอยู่ด้านบนสุด ตรงนี้ จากนั้นกดโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่า Flutter เนี่ยพร้อมใช้งานหรือยังนะครับ วิธีการทดสอบเนี่ยให้เราเปิด Command Prompt ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์คำสั่ง Enter ครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่า Flutter เนี่ยใช้งานได้แล้วนะครับ ตัว Windows เนี่ยหาตัว Flutter เจอแล้ว ตรงนี้จะมีคำถามซึ่งเราต้องรันคำสั่งในใบงานเนี่ยอีก 2-3 คำสั่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ให้เปิดใบงานไปพร้อมกัน แล้วก็ ทดลองตามใบงานนะครับ ว่าครูให้ทดลองอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ทำตามใบงานไป แล้วก็ได้คำตอบอะไรก็บันทึกผลลงไปในใบงานนะครับ ในวิดีโอถัดไปครูจะพาไปติดตั้งตัว Android Studio นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่จำลองตัวโทรศัพท์ Android ขึ้นมาบนจอ Windows ซึ่งตรงนี้จะมีอีกหลายขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะแยกออกเป็นวิดีโอถัดไป ก็ให้ทำการทดลองตามไปนะครับ